บ่ค่อยกินหยังมื้อนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่แม่คุณแม่ถึงไลฟ์ค่ะไลฟ์ทอง
แม่งบ่ได้กินปิ้งกินงัว
18K หรือ 24K นั่นแหละค่ะ
ตัวนี้ โอ้เจ้าเพิ่นบ่ได้มาใหม่เฮ็ดกินบ่เฮ็ดหยังก็ของมาต้น
เดี๋ยวคุณแม่ยกขึ้นก่อนค่ะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่นะคะ
หัวแม่
วันนี้เป็นเขาบอกว่าสงกรานต์แล้วมีของเข้าใหม่ค่ะ
เรื่อง
เป็น 24K ค่ะ ค่ะ เป็นทอง 24K นะคะ
นอนตัวน้อยเว้ย
ค่ะนี่ค่ะทอง 24K ลายนี้เขาเรียกว่าลายหกเสาค่ะ เป็นลายหกเสาค่ะ มันจะ ค่ะ มันโดนแสงมันเหลื่อมหน่อยนะคะ มันจะเหลื่อมดีค่ะ ค่ะลายหกเสาค่ะนี่ค่ะ ลายหกเสาลายมาใหม่นะคะ ค่ะอยู่ที่1 บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ1 บาทนะคะนี่ค่ะ ค่ะไม่ใช่2 บาทค่ะ ค่ะลายพวกนี้จะแพงหน่อยนะคะ ค่ะ430นะคะ อันนี้อยู่ที่2 บาทค่ะ ไอ้นี้อยู่ที่20นิ้วค่ะ20 นิ้ว350นะคะ อันนี้อยู่ที่450ค่ะ ค่ะ เป็นลายสี่เสาค่ะ ลายหกเสา พูดผิดพูดถูกค่ะคุณยายก็พูดผิดพูดถูกค่ะ ค่ะ เป็นลายเข้าใหม่นะคะ ลายหกเสานะคะ ค่ะ1 บาทค่ะ อยู่ที่430 บาท ค่ะ และก็20 นิ้ว1 บาทอยู่ที่300นะคะ ค่ะ300ถ้วนนะคะ ค่ะ คุณแม่บรรยายผิดก็ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้ก็สี่เสาค่ะ1 บาทมาแล้วค่ะสี่เสา1 บาทความยาว20 นิ้วนะคะ ค่ะเนี่ยก็มาแล้วค่ะ ความยาว20 นิ้วค่ะ พวกสี่เสาแพงค่ะ300 บาทนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สี่เสา1 บาทนะคะสี่เสา1 บาทค่ะ ค่ะเป็น สร้อย 24K นะคะ ค่ะสร้อย 24K ค่ะสี่เสา1 บาทอยู่ที่400ค่ะ430 บาทนะคะ ค่ะมันจะแพงกว่าพวกนั้นอยู่30 บาทค่ะ430 บาทสี่เสามาแล้วค่ะ ค่ะสี่เสา 24K ค่ะ1 บาท430 บาทนะคะ ค่ะ สวยไหมส่างสวยไหมจืดจางสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะ คุณแม่จะยกแต่สี่เสาขึ้นก่อนนี่ค่ะ อันนี้ค่ะอยู่ที่2 บาทนะคะ ค่ะลายผ่าหวาย2 บาทค่ะ ค่ะเป็นงาน 24K ค่ะ ลายผ่าหวาย2 บาทนะคะ2 บาทอยู่ที่500ค่ะ2 บาทนะคะ ค่ะเป็นลาย 24K เป็นยี่หนัก เป็นค่ะเป็นสร้อย 24K ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ค่ะเป็นลายค่ะเรียกว่า ลายผ่าหวายนะคะอันนี้2 บาทนะคะ500 บาทค่ะ อันนี้อยู่ที่1 บาทนะคะ430 บาทนะคะ ค่ะแล้วแต่ใครชอบนะคะเป็นลายค่ะเรียกว่าลายผ่าหวายค่ะมี2 บาทและบาทหนึ่งนะคะ อันนี้2 บาทค่ะนี่2 บาท500อันนี้อยู่ที่430 บาทนะคะ1 บาทนะคะลายสีเสาความยาว24 นิ้วนะคะ ค่ะอันนี้3 บาทค่ะลายสีเสาค่ะ3 บาทแล้วก็ราคาเดิมนั่นแหละค่ะเหมือนที่เคยขายนั่นแหละค่ะ ค่ะสวยค่ะ3 บาทนะคะ600 บาทนะคะ ค่ะความยาว24 นิ้วค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้ทองหนักบาทละ50,000 กว่าแล้วค่ะใส่ทอง 24K กับแม่ลักนะคะ ใส่ทอง 24K ไปซอยงานบุญเพิ่นกระแตงเขาให้กินกับลาบงัวอยู่ดอกค่ะ ค่ะทอง 24K ก็สวยก็งามนะคะ ค่ะอันนี้3 บาทนะคะมี3 บาทมีบาทหนึ่งค่ะ2 บาทคุณแม่กำลังสั่งเข้ามาค่ะตอนนั้น2 บาททำยังไม่เสร็จค่ะคุณแม่สั่งเข้ามาอยู่ ให้มันมีทั้ง2 บาท3 บาทบาทหนึ่งนะคะให้ลูกค้าเลือกค่ะ อันนี้ค่ะ3 บาทนะคะ ค่ะสี่เสาค่ะ อันนี้ลายไข่ปลาค่ะนี่ก็400 บาทนะคะถ้าลายไข่ปลาค่ะ ค่ะ400 บาทนะคะ 24K ค่ะ ค่ะคุณแม่ไล่ 24K ไปหมดแล้วค่ะ ค่ะมันจะมีอยู่ที่ อันนี้ค่ะนี่ก็250 บาทนะคะ 24K นะคะความยาว20 นิ้วนะคะ ค่ะอยู่ที่250 บาทค่ะเป็นลายผ่าหวายค่ะ ค่ะ 24K ค่ะ ค่ะทองแพงมากเลยค่ะทองบาทละ50,000ค่ะถูกรางวัลที่1ก่อนค่ะค่อยซื้อของแท้ใส่ค่ะใส่ 24K กับคุณแม่ไปก่อนนะคะใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นเหมือนกันอันนี้ค่ะลายทาโร่ค่ะลายทาโร่จะออกไม่ค่อยสีไม่ค่อยเหลืองเท่าเพื่อนนะคะ ลายทาโร่เป็นผ้าไอเป็นสร้อยตัดลายค่ะ มีแต่20 นิ้วค่ะลายทาโร่นะคะ อยู่ที่300 บาทค่ะลายทาโร่นี่ค่ะจะแพงกว่าเขานิดหนึ่งนะคะ ค่ะ20 นิ้วค่ะความยาว20 นิ้วนะคะ ค่ะลายทาโร่ค่ะ ค่ะคุณแม่จะต่อค่ะต่อ พวก ค่ะต่อ 18K เหมือนคุณแม่เคยขายนั่นแหละค่ะ 18K นะคะ ค่ะนี่ค่ะที่คุณแม่ใส่ก็ไม่เคยถอดค่ะเป็นนางเอกเม็ดแตงนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายค่ะนี่ก็ 18K ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสวยทนสวยนานนะคะ 18K ค่ะคุณแม่ก็ใส่แต่ 18K ไม่เคยถอดเส้นเดียวๆค่ะถ้าคนไหนซื้อไปใส่ไปมันสีมันจืดจางบ้างคุณแม่รับเปลี่ยนรับเคลมคืนได้นะคะรับเปลี่ยนนะคะ ค่ะเปลี่ยนครึ่งราคานะคะ อันนี้400บาทนะคะ ค่ะความยาว24นิ้วค่ะ400บาทค่ะถ้าเปลี่ยนแถมเงินครึ่งราคาค่ะคุณแม่รับเปลี่ยนให้นะคะ ค่ะคุณแม่รับเปลี่ยนค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นลายนี่ค่ะลาย ค่ะลายเม็ดแตงอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าลาย อันนี้ลายเม็ดมะยมค่ะนิยมชมชอบนะคะก็ 18K ค่ะ ค่ะ 18K ใครชอบ 18K ทัก 18K ชอบ 24K ทัก 24K มานะคะ ค่ะอันนี้ 18K ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะค่ะราคาอยู่ที่400บาทนะคะ ค่ะ 18K ค่ะสร้อย 18K ค่ะ ค่ะนี่ลายโซ่ฝรั่งนะคะ โซ่ฝรั่งก็สวยนะคะขายดีนะคะ มีโซ่ฝรั่งแล้วก็ ค่ะโซ่คอดกริดขั้นตุ่มนี่ก็โซ่ฝรั่งขั้นตุ่มเหมือนกันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ400บาทเป็น ค่ะสร้อย 18K ค่ะทอง 18K เป็นทองอิตาลีค่ะทองฝรั่งทองอิตาลีค่ะคุณแม่ติดต่อขายกับพ่อค้าอิตาลีมา15ปีแล้วค่ะ ค่ะนี่ค่ะครั้งนี้อยู่ที่โซ่ฝรั่งนะคะ อันนี้โซ่คอสกริดค่ะ ค่ะอันนี้เลดแบนขั้นตุ่มนะคะ ค่ะมันจะมีหลายลายมากค่ะ ค่ะเราเอาไปใส่ค่ะใส่สร้อยใส่ห้อยพระห้อยหลวงปู่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะคุณแม่ก็ใส่แต่ 18K แต่เวลาคุณแม่ไปออกงานบุญงานบวชงานแต่งคุณแม่ก็ใส่ 24K นะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะใส่ประจำค่ะ ค่ะไม่เคยถอดถ้าคนไหนอากาศมันร้อนมากเดือนเมษาบางคนก็ ไม่มีสร้อยก็ยังแพ้เหงื่อตัวเองค่ะเป็นผดเป็นผื่นเป็นคันก็ถอดบ้างค่ะค่ะถ้ามันระคายเคืองก็ถอดบ้างนะคะแต่คุณแม่ไม่เป็นอะไรค่ะคุณแม่ไม่เคยถอดค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ถ้าสนใจโซ่ฝรั่งก็ทักมานะคะ ค่ะราคา400บาทค่ะเป็นความยาว24นิ้วสวมหัวได้ค่ะไม่ต้องถอดตะขอนะคะพวกนี้สวมหัวได้ค่ะ คุณแม่ ยื่นไก่ ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ เป็นลายนี่ค่ะ ลายผ้าหวายนะคะ ลายผ้าหวาย2 บาทค่ะ ราคาอยู่ที่400ค่ะ2 บาทก็ขาย400เหมือนกันนะคะ ค่ะ แพงกว่ากันอยู่20 บาท แต่คุณแม่ขาย400ค่ะ ค่ะ ลายผ้าหวายค่ะ ก็ 18K ค่ะเอาไปห้อยพระแขวนคอค่ะ ค่ะ ห้อยพระห้อยเจ้าก็ขายดีค่ะ อันนี้อยู่ที่2 บาทค่ะ อันนี้2 บาท อันนี้3 บาทค่ะ มี2 บาท มี3 บาทนะคะ ผ้าหวายนะคะ ค่ะ ท่านชอบตัวไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ค่ะ เรียกว่าลายดอกมะพร้าวนะคะ3 บาทค่ะ ความยาว26 นิ้วค่ะ ค่ะ คนไหนที่พระองค์ใหญ่คนตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เป็นสร้อย 18K ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่เพ้ไม่คันค่ะ ใส่อาบน้ำได้เลยนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง สวยทนสวยนานค่ะ คนไหนที่ซื้อไปนานแล้วค่ะ ถ้ามันมีการ มันก็มีการจืดจางบ้างค่ะ แต่ทองราคาเป็น50,000ก็มีการจืดจางเหมือนกันนะคะ ค่ะ เราค่ะ เคลมคืนได้ค่ะ คุณแม่เคลมคืนได้นะคะ คุณแม่รับเปลี่ยนให้ค่ะ คุณแม่ขายแบบนี้มานานแล้วค่ะ คุณแม่ต้องรับเปลี่ยนกับลูกค้าค่ะ ถ้าไม่รับเปลี่ยนกับลูกค้า ค่ะ คุณแม่อยู่กับลูกค้าตลอดค่ะ อันนี้ค่ะ ลายมีนาค่ะ ลายมีนาเส้นใหญ่มากค่ะ ความยาว 26 นิ้วนะคะ ลายมีนานะคะ ลายมีนานี้จะแพงนะคะ เส้นละ700 บาทนะคะ หนัก3 บาทค่ะ ลายที่ทำยากค่ะ เป็นลายใหญ่ลายทำยากค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ราคา700 บาทค่ะ ลายมีนานะคะ สวยค่ะ ลูกค้าถามมาอยู่ค่ะ มีเส้นสั้นไหมค่ะ ไม่มีค่ะ เขาจะทำอย่างเดียว อันนี้ผ่าไว้3 บาทจ้า อันนี้ลายสร้อยดอกหมากค่ะ เป็นลายดอกหมากนะคะ ค่ะ นี่ก็ความยาว 24 นิ้วค่ะ ราคา 400 บาทนะคะ ค่ะ เป็นสร้อย 18K ค่ะ ทอง 18K ค่ะ ค่ะ 24K คุณแม่ก็ผ่านไปแล้วค่ะ อันนี้ 18K นะคะ ค่ะ ห้อยพระห้อยหลวงพ่อหลวงปู่ค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ แต่คุณแม่ไม่ชอบห้อยค่ะ คุณแม่บอกว่ามันหนักค่ะ หนักคอค่ะ คุณแม่ใส่แบบเพียวๆค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ต่างหูก็ใส่แบบเรียบๆค่ะ ค่ะ คุณแม่ใส่แต่ของคุณแม่ขายนี่แหละ อันนี้โซ่คอสกรีดค่ะ เส้นเล็ก โซ่คอสกรีดนี่จะเส้นเล็กมากค่ะ คนไหนชอบเส้นเล็กๆก็สั่งได้นะคะ โซ่คอสกรีด 18 นิ้ว ของขาดค่ะ คุณแม่สั่งไปอยู่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายค่ะสวยค่ะมีแต่18ค่ะ 18K นะคะเป็นทอง 18K นะคะ ค่ะอันนี้โซ่คอสกรีดขั้นตุ่มค่ะ ค่ะอันนี้โซ่คอสกรีดไม่ขั้นตุ่มค่ะความยาว24นิ้วค่ะ อันนี้ค่ะมัน20นิ้วค่ะอันนี้20นิ้วนะ20นิ้วก็ทั้งยาวทั้งสั้นค่ะ ค่ะลูกค้าก็ไม่รู้ว่าตัดแบบไหนค่ะอันนี้20นิ้วนะคะถ้าไม่ชอบ18นิ้วก็ มันจะมีลายเม็ดแตงแล้วก็ลายเม็ดมะยมแล้วก็ลายผ่าหวายนะคะ20นิ้วนะคะ ค่ะ20นิ้วที่350บาทนะคะเพราะว่าคุณแม่เอาเส้นราคา400บาทมาตัดค่ะ ค่ะให้เขาตัดให้นะคะ ค่ะอันนี้20นิ้วค่ะมี20นิ้วด้วยค่ะ ค่ะมี อันนี้ก็ค่ะเป็น ค่ะนี่ก็ทองเคแหละค่ะเป็นเขาเรียกว่า เม็ดแตงค่ะ คนแก่คนนี้ค่ะไปแขวนผ้าชอบมากค่ะ ค่ะลายค่ะเป็นเม็ดแตงนะคะนพเก้าเม็ดแตงนะคะ ค่ะอันนี้นพเก้าเม็ดแตงค่ะ ค่ะสวยค่ะอันนี้หินนำโชคค่ะ ค่ะท่านจะชอบตัวไหนก็ดูดีดูเด่นมากค่ะหินนำโชคก็สวยนะคะ ค่ะห้อยผ้าแขวนผ้าค่ะบางคนชอบแบบนี้ค่ะ อันนี้นพเก้าเม็ดแตงค่ะนี้นพเก้าหินนำโชคนะคะเส้นละ300บาทความยาว24นิ้วค่ะ ค่ะก็เป็นทอง 18K นี่แหละเขามาทำค่ะ ค่ะขายดีมากเลยค่ะคนแก่ชอบมากค่ะใส่แบบนี้ค่ะ ค่ะแขวนผ้าแขนเจ้าค่ะเอาไปใส่แขนหลวงพ่อหลวงปู่นะคะ ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะเส้นละ300บาทค่ะ อันนี้ลงยาค่ะงานลงยานะคะ ค่ะงานลงยาค่ะ ค่ะลงยานี่ก็เส้นละ800บาทนะคะมันแพงค่ะ น้ำหนักมัน3บาทค่ะ ค่ะมันแกะลายค่ะเป็นสร้อยแกะลายนะคะ ค่ะสร้อยลงยาค่ะ ค่ะใส่ออกการออกงานค่ะเวลาเราไปออกงานค่ะ ค่ะมันมีชุดของเขาค่ะ มีชุดค่ะมีชุดนะคะ ค่ะมีสร้อยข้อมือด้วยค่ะสร้อยข้อมือคุณแม่ไม่ได้มาโชว์ขึ้นค่ะ ค่ะพวกเส้นสั้นค่ะพวก18นิ้วค่ะ18นิ้วมีหลายค่ะจะมีหลายแบบนะคะ18นิ้วค่ะ โทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะ18นิ้วค่ะถ้าท่านไหนอยากได้18นิ้วค่ะ อันนี้ ค่ะโซ่ฝรั่งขั้นตุ่มนะคะ18นิ้วนะคะ ค่ะราคา200บาทค่ะ18นิ้วค่ะไม่ชอบยาวนะคะ ค่ะโซ่ฝรั่งขั้นตุ่มค่ะ200บาทค่ะ อันนี้ ค่ะมีหลายแบบของคุณแม่ค่ะ ค่ะตัวนี้ค่ะโซ่ขั้นตุ่มนะคะ บ้องอ้อยขั้นตุ่มค่ะ18นิ้วค่ะไม่ชอบเส้นใหญ่นะคะชอบเส้นเล็กๆระยิบยิบระยับนะคะ ค่ะนี่ก็200 บาทนะคะ ค่ะ อันนี้เม็ดแตงค่ะนี่ก็เม็ดแตงค่ะ18นิ้วนะคะ ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 18K ราคา200 บาทนะคะเม็ดแตงนะคะ ค่ะท่านไหนที่ ค่ะภาพไม่ชัดเจนค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่ง คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ อันนี้โซ่คอดกรีดขั้นตุ่มนะคะ18นิ้วค่ะ200 บาทค่ะ อันนี้ลายไข่ปลาค่ะไข่ปลาก็18นิ้วนะคะ200 บาทค่ะ อันนี้โซ่ค่ะโซ่จิ๋วค่ะคอดกรีดนะคะโซ่จิ๋วคอดกรีดก็18นิ้วค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่สั่งของอยู่นะคะค่ะ ค่ะเหลือไม่เยอะค่ะนี่ค่ะโซ่คอดกรีดค่ะลูกค่ะเด็กชอบมากค่ะเส้นมันไม่ใหญ่เส้นเล็กๆค่ะ ค่ะอันนี้แบนค่ะอันนี้เลดแบนค่ะนี่ก็18นิ้วค่ะเลดแบนนะคะ200 บาทค่ะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะมันก็มียาวค่ะนี่ค่ะเลดแบนตุ่มก็มียาวนะคะ18นิ้วนะ24นิ้วนะคะ อันนี้ก็ ค่ะแบนขั้นไอแบนค่ะเลดแบนค่ะ24นิ้วค่ะ ค่ะ24นิ้วก็มี18นิ้วก็มีนะคะ ค่ะมีหลายลายมากค่ะ อันนี้ค่ะพวก24นิ้วนะคะพวกสวมหัวได้ค่ะท่านไหนไม่ชอบเส้นใหญ่ๆแบบชอบแบบนิ่มๆพลิ้วๆเพียวๆค่ะค่ะเรียกหาพวกนี้นะคะ ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ กำไรค่ะจะมีกำไรต่อนะคะ ค่ะมีกำไรต่อค่ะมีพวกกำไรค่ะ อันนี้ก็นพเก้าค่ะนี่ก็นพเก้านะคะ ค่ะนพเก้าค่ะราคาอยู่ที่300 บาท อันนี้ก็นพเก้าเหมือนกันค่ะลายนี้ก็สวยนะคะนพเก้าค่ะ ค่ะสวยมากค่ะนพเก้าค่ะสวยค่ะเวลาใส่ก็เหมือนกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ200-300 บาทค่ะ ก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะใส่ออกบุญออกงานนะคะ ค่ะลายนพเก้าค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งค่ะอันนี้ค่ะทับทิมนะคะสวยมากค่ะทับทิมสยามค่ะ ค่ะสวยค่ะคนไหนชอบก็โทรทักนะคะ300 บาทนะคะ ค่ะเวลาลาออกบุญออกงานค่ะ ค่ะกดง่ายค่ะเอาออกง่ายค่ะ ค่ะ อันนี้ทับทิมนะคะ สวยนะคะ ค่ะ300 บาทนะคะ อันเดียว300 บาทค่ะ แต่คุณแม่ชอบแต่ก้นหอยอย่างเดียวค่ะ คุณแม่ใส่ประจำใส่ไม่เคยถอดค่ะ เป็นสร้อยก้นหอยนะคะ อันนี้คาเทียตะปูค่ะ ค่ะ มีกำไลคาเทียตะปูด้วยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่300เหมือนกันค่ะ เวลาถอดก็ถอดแบบนี้ค่ะ ถอดเหมือนกันค่ะ ค่ะ สวยนะคะ องค์ละ300 บาทค่ะ ใครอยากได้กำไลตะปูคาเทียค่ะ สวยค่ะ อันนี้ก็นพเก้าใบไม้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะกำไลค่ะ วงละ300 บาทค่ะกำไลค่ะ ค่ะกำไลตะปูค่ะไอ้ไม่ใช่กำไลดอกไม้ค่ะ อันนี้นพเก้าค่ะ แถวเดียวนพเก้าค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่300 บาทนะคะ ลดได้นะคะ คุยกันกับคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ คู่หนึ่ง500ค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนพเก้าค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะกำไลมีหลายแบบนะคะนพเก้าค่ะ ค่ะใส่ก็ใส่ง่ายค่ะ เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ถอดออกกดออกแบบนี้ค่ะ เวลาใส่ก็ป๊อกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ300 บาทค่ะ คุยกันกับคุณแม่ได้นะคะ ต่อรองกันได้ค่ะ อันนี้ก็300 บาทเหมือนกันค่ะ ค่ะ คุยกันได้ค่ะ ต่อรองกันได้นะคะ ค่ะ คู่ละ500 บาทค่ะนพเก้าค่ะ มีหลายแบบค่ะ อันนี้นพเก้าแถวเดียวแบบเรียบๆค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะกำไลมีหลายแบบมากค่ะกำไลของคุณแม่ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นแหวนค่ะ เป็นแหวนก็เป็นแหวนส่วนไอ้ต่างหูคุณแม่ก็จะเรียกแต่ต่างหูหนึ่งต่างหูสองมันจะขายง่ายค่ะ ค่ะ มันเป็นอันนี้ค่ะ มันเรียบๆค่ะ ค่ะ ต่างหูเรียบต่างหูหนึ่งต่างหูสองคู่ละ150 บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ต่างหูนี่คุณแม่จะขายแต่แบบเรียบๆค่ะ อันนี้คู่ละ70 บาทนะคะ ต่างหูแบบเสียบติดนะคะ ค่ะ คู่ละ70 บาท คุณแม่ขายแต่ต่างหูแบบเรียบๆค่ะ ค่ะ ถ้าท่านไหนอยากได้ทรงแบบนี้ก็มีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็150 บาทค่ะ นี่ก็150 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะ วงใหญ่ๆค่ะ มีหลายแบบมากค่ะ ต่างหูของคุณแม่มีหลายแบบมากจ้า ค่ะ มีหลายแบบแบบชาแนลแบบนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะชาแนลแบบนี้ก็มีค่ะแบบห้อยแบบนี้ค่ะ นี่ก็ราคาอยู่ที่150 บาทค่ะชาแนลแบบนี้ก็มี ค่ะมีหลายแบบมากค่ะ ค่ะแต่คุณแม่ถ้าเอ่ยชื่อนามไปหมดเนี่ยค่ะ300 คู่ค่ะ <laughs> ค่ะคุณแม่จะเอาแต่แบบเรียบๆค่ะค่ะแบบหน้าพลอยค่ะแบบหน้าพลอยแบบนี้ค่ะ ค่ะถ้าบอกแบบว่าหน้าพลอยคุณแม่ก็จะจัดหน้าพลอยให้ค่ะ ค่ะแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะสวยไปอีกนะคะ ค่ะนี่ก็150 บาทจ้า แบบนี้ก็สวยไปอีกค่ะ ค่ะหน้าพลอยค่ะต่างหูมีหลายแบบมากค่ะ ค่ะต่างหูมีหลายแบบนะคะ นี่ค่ะสร้อยข้อมือค่ะ อันนี้อยู่ที่300 บาทนะคะเข็มทิศค่ะเป็นแบบเหมือนนาฬิกาค่ะ300 บาทค่ะ ค่ะอันนี้สามกษัตริย์ค่ะ อันนี้ก็300 บาทนะคะ สวยนะคะคนตัวอวบๆใส่สวยค่ะ ค่ะ300 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เต่าค่ะเต่าเรียกทรัพย์ค่ะ เต่าไม่แพงนะคะ150 บาทค่ะ ค่ะ150 บาทนะคะเต่าเรียกทรัพย์ค่ะ ค่ะคุณแม่ขายทุกอย่างแหละพวกสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะ ค่ะเป็นทองเคนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ อันนี้ก็200 บาทนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ200 บาทค่ะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะสร้อยข้อมือนะคะ200 บาทนะคะ ค่ะใส่ออกการออกงานเลิศหรูดูเด่นค่ะประดับออกงานนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่200 บาทค่ะ อันนี้ก็200 บาทนะคะ เป็นเลสค่ะเลสค่ะเป็นเลสของทองเคนะคะ ค่ะอันนี้ก็200 บาทคุณแม่ลดราคาแล้วค่ะ200 บาทนะคะตัดลายนะคะ ค่ะ200 บาทค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะมีหลายแบบหลายอย่างพวกมีกำไลมีตุ้มหูค่ะ นี่ค่ะแหวนก็เยอะค่ะ แหวนส่วนมากคุณแม่จะแนะนำแต่นพเก้าค่ะ นพพวงนพเก้ามันจะขายง่ายค่ะมันจับง่ายค่ะ ค่ะคุณแม่จะจับแต่นพเก้าให้มันจะง่ายค่ะนพเก้ามีหลายแบบนะคะ ค่ะแหวนก็วงละ150 บาทค่ะพวกทับทิมแบบนี้ค่ะ ค่ะคุณแม่จะจัดพวกแบบง่ายๆให้ค่ะ ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็มีหลายมีเยอะอยู่ค่ะแต่มันก็ เรียบเรียงไม่ได้ค่ะ ค่ะพวกทับทิมพวกแบบนี้ค่ะพวกทับทิมพวกแบบนี้คุณแม่จัดให้อยู่ค่ะ ค่ะทับทิมนพเก้า ค่ะพวกทับทิม ค่ะอย่างนี้ค่ะ ค่ะแหวนก็มีเยอะค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ